สวัสดีค่ะครอบครัวกับครัวคุณวีนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำเมนู กุ้งผัดไข่เค็มนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ นี่เลยน่าทานมากๆเลย ค่ะเอาเฉพาะไข่แดงนะคะ ค่ะติดไข่ขาวมาบ้างก็ได้นะคะ เล็กน้อยไม่ต้องติดเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ เราจะใช้ไข่เค็มทั้งหมด3ฟองนะคะ บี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 นะคะ น้ำพริกเผา2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรสนะคะ1ช้อนชา ค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ1ช้อนครึ่ง ค่ะ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ น้ำสะอาด3ช้อนค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ กุ้งผัดไข่เค็มนะคะ น้ำซอสนะคะ ก็คลุกข้าวนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ นำกุ้ง300กรัมลงไปลวกนะคะ ค่ะ เราจะลวกแค่พอตึงๆพอนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำไปผัดกับน้ำซอสอีกนะคะ ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะ ใส่แครอทลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ค่ะ แล้วก็หอมใหญ่ลงไปเลย ค่ะ รอให้หัวหอมกับแครอทสุกก่อนนะคะ สุกแล้วใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ ค่ะ ตามด้วยน้ำซอสนะคะ ที่เราทำเตรียมเอาไว้นะคะ ว้าว น่าทานมากๆเลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เป็นเมนูนะคะ ที่ได้แค่น้ำซอสนะคะ คลุกข้าวนะคะ ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ แต่งเพื่อเพิ่มให้ เพิ่มสีสันนะคะ แล้วนะคะ โรยด้วยใบขึ้นช่ายนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูกุ้งผัดซอสไข่เค็มของเรานะคะ ค่ะน่าทานมากๆเลยค่ะคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ รับรองนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำตามได้นะคะ วิธีการทำก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ค่ะโอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ